กับ map ที่ชื่อว่า Red Light Green Light นะฮะ ใครตายคือโคตรกาก สวัสดีครับ พบกับช่อง NewsPlayZ และก็เกม Roblox กับ map ที่ชื่อว่า Red Light Green Light นะฮะ ซึ่ง map นี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ที่ชื่อว่า Squid Game นะครับ เอาง่ายๆก็คือเขาจะจับคนเนี่ยมาเล่นเกม ทั้งหมด หก เกมนะครับ แล้วก็ใครที่ชนะเนี่ยจะได้เงินรางวัลมหาศาลก็เลยทีเดียวนะ อันนี้คือที่ผมดูมาในซีรีส์นะครับ ใครที่ยังไม่ดูก็ผมแนะนำให้ไปดูนะ แล้วก็ซึ่ง Squid Game เนี่ยก็มีให้เล่นใน Roblox นะครับ เป็นฉากที่ Red Light Green Light อะเนาะ ถ้าสมมุติ Green Light เนี่ยก็คือให้เราไปได้นะฮะ ถ้า Red Light ก็คือเราต้องหยุด ถ้าใครหยุดก็โดนยิงตาย ปั้ง โอเคครับ อันนี้คือฉากห้องนอนในซีรีส์นะฮะ ซึ่งเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างเหมือนนะครับ เดี๋ยวสามารถกดวิ่งได้ ผมไม่รู้ว่ามันมันวิ่งยังไงนี่สิ เออ โอเค เดี๋ยวเรามารอเริ่มเกมกันดีกว่านะจ๊ะ
โอเคนะจ๊ะ
ซึ่งข้างในนะครับยังเก็บรายละเอียดนะครับ เหมือนหนังเหมือนในซีรีส์เป๊ะเลย เอาทำไมผมเดินช้าจังวะเนี่ย ครับ อันนี้คือฉากตอนที่จะให้เราขึ้นไปแข่งนะฮะ เขาก็จะให้เราขึ้น บันไดตรงนี้ไปทีละคนทีละคน โอเคครับ เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะมาอยู่ในห้องมืดนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าที่แข่งเกมหรือว่าเรือนจำกันแน่ เปิดมาเนี่ยเราก็จะเจอ อะไรทรายแบบนี้นะฮะ แบบในหนังเป๊ะๆเลย วิ่งไลท์วิ่งครับ วิ่ง วิ่ง ผมไม่รีบครับ เหลือห้าที อึ๊บ ต้องหยุดนะครับ ถ้าใครขยับจะโดนยิงตายแบบเมื่อกี้นะฮะ น่าเห็นคนข้างหน้าไหมครับ นี่ โอ้โห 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 บางทีมันก็แป๊บเดียวมั้งครับ บางทีมันก็นาน ครับ เหมือนเขาแกล้งเราอะ อุ้ย อืม มันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ เอาความจริงแล้ว เผลอๆเล่นตาแรกก็ได้แล้วครับ อุ้ย เกือบเข้าไม่ทัน เมื่อกี้ผมเกือบตายนะเส้นชัยนะครับ ผมมีคนตายนะเส้นชัยด้วยน่าเสียดายแทนพวกเขานะครับ ครับคนที่แพ้นะครับ ก็จะถูกลบออกจากเขาเรียกว่าอะไรรายชื่อกระดานรายชื่อนะครับ นี่ ให้เป็นแกะน้ำตาลนะครับ แล้วก็ ต้องเลือกว่า ไม่ใช่เลือกสิเขาส่งมาให้หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหในรูปล่มนะครับ เรา อุ้ย หักจนได้นะฮะ ไอเกมนี้เนี่ยค่อนข้างยากผมบอกก่อนแล้วผมได้รูปล่มด้วยนะ ผมตายแน่เลย ตายครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองมาเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็จะพอแล้วนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้คลิปมันยาวเกิน โอเคครับ ด่านแรกก็เหมือนเดิมนะครับ Red Light Green Light ง่ายๆเลยด่านแรกเนี่ยผมว่าด่านแรกเนี่ยง่ายสุดแล้วนะครับ แล้วก็มีคนไทย ด้วยนะฮะ แต่ว่า เหมือนห้องนี้เขาจะไม่ค่อย toxic นะฮะ โอเคครับ ด่านแรกเหมือนเดิมนะครับ ด่านแรกนี่ของกล้วยๆนะครับ ใครตายคือโคตรกาก แต่ผมว่าบางคนเขาไม่ได้ดูซีรีส์มานะครับ แบบว่าเขาแค่ตามกระแสเฉยๆอะ เนาะ เกมตามไม่เป็นก็แพ้ไป อืม หยุดก่อนเกือบตายแล้ว คนแก่น้ำตาไม่เป็นนะครับ ตายกันเพียบเลยครับ กินไลท์ ไลท์วิ่งไปครับ กินไลท์ อะจุบอือหือ ไม่มีใครตาย อันนี้ต้องมีไหวพริบนิดหนึ่ง ผมเกือบตายแล้วเมื่อกี้ผมเกือบตายแล้ว แต่มันจะหลอกเรานิดนึงนะครับ แบบว่าเราเห็นคนข้างหน้าเดินเราก็เดินตามอะครับ ใครตายคือโคตรโคตรโคตรกาก ทั้งๆที่มันยังแดงอยู่ อ้าว เฮ้ย ก็ พอแค่นี้นะครับสำหรับแอป Squid Game ใน Roblox เนาะถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง NewsPlayZ ด้วยนะครับผม สวัสดีขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ